เอาละครับก็สวัสดีคนนะครับก็วันนี้นะครับไลฟ์กันใหม่ในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็ไม่ได้ Lucky Block กันนะครับวันนี้นะครับ
นะอะไรกี่บอกเหรอ
Lucky Block อะ Lucky Block อะ
วันนี้เราไม่ได้มาเล่น Lucky Block กันวันนี้เรามาเล่นฝนกล่องแล้วก็ทุกการเดินจะสุ่มบล็อกกันนั่นเองซึ่งก็หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำการเล่นฝนกล่องกับพี่แกมแล้วแต่ว่าไข่เนี่ยยังไม่เคยเล่นเลยโอเคครับแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่บอยแล้วก็พี่ไข่แล้วก็พี่แกกันนั่นเองเนาะทั้งหมด3คนนะครับรวมผมก็เป็น4คนก็เหมือนเดิมนะครับก็กติกาก็คือว่าเราเนี่ยจะให้ทุกคนเนี่ยกดปุ่มแล้วก็อะไรยังไงดีล่ะพอเราได้บล็อกหรือ item อะไรเนี่ยเราก็ไปหาสิ่งนั้นให้ได้เยอะที่สุดใครหาเยอะก็ชนะแล้วก็มาหาของสู้กันอ่ะผมกดนะ1 2 3ปึ๊บผมต้องอ้าวเดี๋ยวผิดอัน
มึงกดผิดอัน เอา
เอาตัวนี้ผิดอัน
ได้
เออ
แล้วเฮ้ยโกง
อะไรอะไรอะไร
โอ้
โกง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 
เออโกงโกง
ใจเย็น
โกง
โกง
คอนโวเหรอ
ออกไปเลย
เอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวกดอันเนี้ยแรกก็ได้
อ๋อคอนโวอ๋อโอเค มาอ่ะกูกดเองปึ๊บ ไอโอ้โหหาไฟเบสซึ่งคน
พี่โอ้โห
หาง่ายหาง่ายหา
จัดของไอเนี่ยซึ่งคนไม่ซึ่งคนจัดของ
หาง่าย
ง่าย
เนี่ยเป็นคนไอบอยเป็นคนจัดนะครับทุกคนด่ามันโอ้โหถ้าได้ของยากกดเลยอ่ะแกได้เป็น
เฮ้ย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 ขำกูดูนะไอ้เฮ้ยเฮ้ยเอาดาบฟันมาดาบฟันมานี่
ด่ามา เอาหาบล็อกใส่
กีดปะ
กูว่าเนี่ยหายากกลัวโดน
ผมขอดูหน่อยผมขอดูหน่อย
เอ้ยกดเอากดไข่ได้เป็นอะไร
ติด
ไข่ต้องหาอะไรไข่บอยมึงใส่ข้าวมาทำไมไข่มันหาข้าวโอ้โห
โอ้
เอา
อ่ะบอยได้อะไรของช่วยบอยได้เป็น
วัด
คอนกรีตเนี่ยพี่มันเป็นผงคอนกรีต
ไฟแช็ก
ก็ดีก็ดี
อ๋อเอออ่ะอันนี้บอยได้เป็นบล็อก
อุ้ยอุ้ย
หาง่ายหาง่าย
อิฐ ซึ่ง
โอ้
หายาก
จะถามว่าใครยากที่สุดเนี่ยผมว่าพี่แกน่ะยากที่สุดว่าแต่
หาง่ายอีกแล้ว หาง่ายนะอันเนี้ยหาง่ายนะ
ทำไมเราพูดอยู่ 3คนวะ
อ๋อแกนึงเปิดไมค์แกบอก
อะไร
ป่ะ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 
ข้างบนนึง
<laughs> แลกกันไหม
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้ยินบอกคนแรกกันเอ้าแรกแล้วแกได้เป็นข้าวแล้วไข่ได้เป็นบล็อกนี้โอเค
มาทีแรก
อ่ะ
กันแลกกัน
จะแลกทำไมล่ะแล้วก็ผมลืมบอกอีกอย่างนึงนะครับว่าผมจะจับเวลา12นาทีทุกคนไปหาของกันเนาะเออลืมเลยพร้อมหรือยัง1 2 3โอเคครับเริ่มได้
เอา ทำเอาเหรอเอาตุกตุกตุก
เดี๋ยวผมต้องเปิด Data Page อันนึงก่อนอ่ะผลมาแล้วโอเคเลยได้เลยหาของเลยจับเวลาแล้วเวลาเดินแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะมันหายไปหนึ่งคนวะ
เอา
<laughs> ไอ้ไข่หายไปไหน
ฮะพี่มันเป็นทิกมันเป็นทิก
ทิกอะไรวะ
แกมันพี่เจี๊ยไปหาของก่อนไอ้เปรตไอ้ขี้ก้อง
ต้องหาของสู้เลยนะอย่าลืมโอเคปึ๊บหุย honey bomb แล้วกูจะไปทำอะไรวะซึ่งบอยบอกว่าเนี่ยกลัว lag มากเลยแต่ผมว่ามันก็ไม่ lag นะเฉยๆป่ะ
เออช่วยด้วยช่วยด้วยบอยช่วยด้วยบอยช่วยด้วยบอยช่วยด้วยช่วยพี่ด้วยช่วยด้วย
ช่วยอะไร ช่วยอะไรมึงเป็นอะไร
เป็นอะไรกัน
ดูดิดูดิบอยดูดิบอยบอยดูดิ
อะไร บล็อกอะไรวะเป็นอะไรกันวะว้ายว้ายกูโดนแท้เลยเนี่ย
ตัวนั้นน่ะเห็นไหม
อ๋อ
ปึ๊บ ไอ้เอ้าแล้วกูโดนอะไรฆ่าบล็อก
มันเกิดมาไงวะ
ไม่รู
เกอร์
้
ไอ้บล็อกเกอร์โอ้ยไอ้เล่นมันโดนควีดกูตาย
ก็นั่นแหละไอ้ตัว
เฮ้ยแอปเปิลทองอยู่ก็ได้แอปเปิลทอง
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ซึ่งของไอ้บะแล้วที่จะเดินใต้ตีนข้างหน้ามันมีของนะลืมบอก ผื่อทุกคนไม่รู้นะบาเรลกับ shulker อ่ะ
กดมา
ซักเกอร์
อ๋อ กูลืมไป
รู้จักแต่ชักเกอร์อะ
ว่ามัน อันนี้ drop ด้วยเฮ้ยมึงมาชนไอ้กูว่าต่อยกูดีกว่ามาเกา
ชัลเกอร์บล็อก
ใค
หัว
รชนอะไรวะอ๋อกูนึกว่ากูชนมันอุ้ยได้ตีศูนย์มาว่ะโอเคตอนแรกกูเรียกตีคุกกูโดนด่า <laughs> ต้องเรียกตีศูนย์
ไอ้หน้ามึงอะ
ตี
ไข่กูเหงากูดึงมาหามึงได้ไหมเอ้ยดึงมาหาได้ไหม
ไม่ต้องไม่ได้
โอ้ทุกคนผมว่าไข่
อย่า
โกงนะโกงนะ
มันแบบมันไปไกลๆว่ะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อ ABC แลกของนะครับไอ้ที่มันเป็นอย่างเงี้ยเออเนี่ย ถ้าเราแลกอะไรได้โอ้โหโคตรเกลือ
แลกของได้ไงว้ายแกนี่ก็ไม่รู้
ไข่ ธ นูทองมันทำอะไรได้เหรอ
เพอร์เฟก
เฮ้ยมึงมาชนกูอีกแล้ว
อุ้ยบอย
กำลังจะบอกเลยว่าอยู่ข้างหลัง
กูได้เกาะ netherite แล้วก็ไอ้เปิดทอย enchant ว่ะอู้
ไม่ได้ถามเลย
สุดยอด
บอ ยบอย
โอเค
ไอ้แกนนี้แกนนี้แกน
เอาเพื่อนมาฝาก
ไอ้แกนยังไม่ได้
เขาทำอะไรกันวะกูอยากมีส่วนร่วมด้วยอ่ะอ๋อ
<chuckles>
ยังโดนไอ้แล่นไล่กันอยู่แกแล้วแกก็มาไกลๆที่จะไม่ให้มันไล่ทำไม
ไม่รู้แล้วไม่ได้เล่นแล้วไม่ได้เล่นแล้วหนีอย่างเดียวเลยอ่ะ คน
ทุกคนคิดเหมือนกูไหมว่าไอ้บล็อกที่เราเดินสุ่มเนี่ยเราแทบไม่ได้มองไม่ได้ขุดมาเลยไอ้บล็อกที่เดินสุ่มข้างหลังเราเนี่ย
มันไม่ไปอ่ะ
เราก็ไปหาของสู้เราก็ไปหาบล็อกง่ายดิ
อ๋อ
ผมต้องชนะสักอย่างหนึ่งครับผม
แต่ประเด็นคือกูยังไม่ได้เพชรเลย
ผม คือผมรู้ตัวว่า PVP ผมแพ้แน่ๆเพราะว่า
เฮ้ยดอก Wither
ผมไม่ถนัดเรื่องพวกนี้
ถ้าดอก Wither เราวางทันก็น่าจะได้อยู่
งั้นใครงั้นกูคงต้องมั่นใจว่ากูแพ้ทั้งหมดแน่เลยเพราะกูไม่เจออะไรเลย
เฮ้ย
โอ้ยบอยอยู่ไหนอ่ะ
กูอยากได้
เฮ้ยผมให้
ขอไป
เพชร
พี่
หาหน่อย
เพชรอยู่ไหน
ระดับพี่ละ
บอยอยู่ไหนบอยอยู่ไหน
ผมไม่ยอมพี่แพ้แน่
เพชรอยู่ไหนวะเล่นเกงเพชรแล้วเว้ยโอเค
กูไม่รู้มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ถ้าถามว่าทำไมผมมาขอมาจากกล่องเพราะว่าเดี๋ยวมีคนมาเปิดได้ไงไม่อยากให้คนอื่นได้นะครับผมต้องชนะ
โอ้โหกล่องมีตั้งเยอะแม่ทำเป็นห่วงกล่องนะโห
แหมก็เดี๋ยวมาเปิดได้กล่องกูทำไง
กล่องมีตั้งเยอะแค่นี้จะเป็นห่วง
ตอนนี้เหลือเวลาแล้ว8 นาทีนะครับทุกคนกางเกง netherite เหรอ ไอ้บอยแล้วจะมาตีกูทำไม
บอยอยู่
ไอ้บอ
ๆเฮ้ยค้างค้างเอ้ยค้าง
ย ไม่เอ้ย
บอยเอาเพื่อนมาบอยลาก่อน
กางเกง netherite กูไอ้นี่ดิเดี๋ยวผมจะ craft เป็น pickaxe เหล็กนะครับแล้วก็ไปขุดบล็อกเพชรกันเนาะทุกคนกูถามก่อนทุกคนได้ของเพชรกันหรือยัง
หิวน้ำอ่ะ
ฮะ
ยัง
เออกู
ได้ของ
Netherite ครับผมได้
ยังไม่ได้เนี่ย
Netherite ครับ
ว้าย
ก็ได้เพชรครบเสร็จแล้วครับ
อันนี้เป็นสมุด enchant ไม่รู้ว่ะ
เมื่อกี้พูดไม่ได้อะไรครบเสร็จแล้วเหรอใคร
ฮะ
เกือบเกือบ
อ๋อเกือบเกณฑ์เดินหาเพชรให้เราหน่อยเออเดินไปเราจะตามหลังเกลเพชร
โอเค ไอ้นี่ใส่ไม่ดี
มายุ่ง
เออกูลืมกล่องเลย เดี๋ยว
อย่างนี้ไม่เอาครับอย่างนี้ไม่เอา
อย่างที่บอยบอกอ่ะเราควรหากล่องก่อนบล็อกทีหลังก็ได้นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะตัวอะไรวะเนี่ยปลาวาฬเหรอ
ไก่
เออ
เฮ้ยโลมาอ๋อ <laughs> อันนี้เป็นบล็อกคำสั่งไม่เอาตอนนี้เหลือเวลาแล้ว6 นาที 30 วิ
6 นาที 30 วิก็
เฮ้ยเกาะ diamond charge เกาะ diamond enchant กับเกาะ netherite
ดูบัฟเป็นชาร์จด้วยอย่าเพิ่งเต้น
ชิบหายละ อ่านไม่ออกว่ะผมว่าเอา enchant ดีกว่า
<laughs>
เอ้ยไม่เอา enchant พูดผิดหมายถึงว่าเอาไอ้เกาะ netherite แหละ รองเท้าเพชรกับรองเท้า enchant protect IV ถ้าถามว่าเอาอะไรเอารองเท้าเพชรดีกว่าเนาะอ๋อถ้าเราอยากให้กล่องหายไปแล้วก็เดินก็ได้นี่ว่าเออกล่องก็หายไปแล้วทำไมตอนแรกวุ่นวายทำไมตอนนี้เงียบแล้ววะ
กำลังนั่งฟูตังอยู่
ยังต้องใช้สมาธิอ่ะโอ้โห
เออ
ใช้สมาธิเหรอเดี๋ยวกู TP ไปหาแม่งเลย
จอหน่อยจอหน่อย เฮ้ยพี่โกงนะโกงนะโกงนะเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับอะไรครับ
เฮ้ยโกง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  แกไม่มีแกไม่มีจิต
ไข่
อะไรอะไร
รู้ไหมแถวกูแม่งกล่องเต็มเลยเนี่ย
ก็เรื่องของพี่ดิ
เออ
ดาบเพชรกับเอาดาบเพชรมาก่อน แต่ดาบได้ดาบ netherite มากกว่า
โอ๊ยปวดหัววะจะต้องมาแยกของ
เฮ้ยเออว่ะกูลืมนึกเลยว่ากูต้องหาของ quest กูได้แต่กูยังไม่เปิดเจอของ quest กูเลยเนี่ยใครมันจัดของ
ใครอยู่
quest เนี่ยกูตีมือเนี่ย
อ้าว ใครอยู่ข้างๆกูวะกูคิดอยู่อ๋อไอ้แก
ไม่เอาเพื่อนมาแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคดีแล้ว
ไว้เอาหายไปละ
<laughs>
ฮันนี่ไม่เอา เฮ้ย
ตกใจอะไรโอ้โห Totem of Undying เป็นเต็มกล่องเลย
อะไรเต็มกล่องนะ
Totem of Undying
อ๋อ
รู้จักวะเนี่ย
อ้าวมันก็โทเทมตายแล้วเกิดใหม่ไม่ใช่เหรอโทเทมตายแล้วเกิดให
เออแค่ รู้จักไหมมันคือ
ใช่เต็มกล่องเลยอะ
ม่อ้าวกูยังไม่มีเลยอ้าว
<laughs> มีเป็น10 อันเลยแต่มันซ้อนกันไม่ได้เสียใจเอามาแค่นี้
เฮ้ยทุกคนผมเจอหมู่บ้าน ABC ป่ะ
มึงก็เอามาให้หมดเลยเว้ย
เฮ้ยพวก netherite เอามาให้หมดตอนนี้เจออะไร
คือพี่กะจะไม่ผมไม่พกของสู้เลยเหรอ <laughs> กะแบบ <laughs> มีอาวุธเสริมแล้วเนี่ย
มึงไม่ต้องพกอะไร มึงแค่เอาอันนั้นอะมีชีวิตดีแล้วฆ่ามันเนี่ยแค่นั้นเราก็ชนะแล้วเว้ยไข่แค่นั้นเองนี่คนแรกเลยเฮ้ยใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้อะไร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 
ไม่นะ จะว่าไปเครื่องละเอ้ยบอ ย กูได้ของ quest กูมา17อันแล้วเย้ของ quest กู17อันแล้ว
มันยังไม่มีข้าวเลยอ่ะ
เย้ เกณฑ์ตรงเรามีวัด ABC มาขุดข้าวได้นะอ้าวลูกจะบอกทำไมวะ
หาข้าว จริงเหรอ ไปไม่ได้อ่ะ
ไม่จริงไม่จริงเทพีไม่ได้โกงไม่ได้
ก็นั่นแหละไปไม่ได้ไง
อ๋อเออ
เฮ้ยเดี๋ยวกูทีพีให้เดี๋ยวกูทีพีให้ไม่โกงหรอก
ไม่เอามึงด่ากูโกงแล้วมึงจะทีพีกันทำไม
เฮ้ยค้าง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 
ยังไม่ค้างแกเราเจอข้าว6อันเอาไหมเราให้ข้าว6 อัน
เก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อย
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว แล้วแกจะให้อะไรเราไปแลกข้อแลกเปลี่ยน
กูไม่ครับ หมัดกูเนี่ย
เขาไม่เป็นไร
มันมึงสิ
เดี๋ยวเจอหมัดตรงเดี๋ยวเจอหมัดตรง
หมัดไงหมัดเออเดี๋ยวจะบัดเอาไงเขาได้เปลี่ยน
เดี๋ยวเจอหมัดตรงเดี๋ยวเจอหมัดตรงเขาแลกเปลี่ยนสนใจไหมครับพี่สนใจไหม
ถามก่อนว่าตอนนี้ทุกคนมีแอปเปิลทอยชาร์จกันไหมแอปเปิลทอย
<laughs>
ฮะ
enchant อะมีไหม
มีเป็น10เลย
มี
โอเคแสดงว่ามีกันอยู่2 คน
ไม่เห็นมีเลย <laughs> ไม่มีอะไรสักอย่าง
เร็ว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 ตอนนี้เหลือเวลาอีก2นาที40วินะครับทุกคน
เหลือเยอะแยะ
เยอะก็ป้าเอ้ยรองเท้าเอ้ยไม่ใช่รองเท้า
เออหยาบคายหยาบคายแหยาบคายชวะ
หมวกเพชรเอ้ยหมวก netherite โอเคแล้วก็เดินโอเคหายปึ๊บ โทเทมเกิดใหม่อยู่ไหน
ไม่ มันกูแหลกแค่วะ
อันนี้ก่อน netherite ไม่เอา เฮ้ยเจออานด้วยว่ะตอนแรกบอยมันจะใส่อานนะทุกคนแต่มันกูไม่มีอานไงนั่นแหละก็เลยไม่ได้ใส่อานมาเออไข่
ปล่อยเธอปล่อยเธอ
แล้วธนูทองมันทำอะไรได้วะมันยิงแล้วมันต้องมีเอฟเฟกต์อะไรพิเศษแน่ๆเลยลูกธนูทองอะ
ครับผม มันจะเป็นเอฟเฟกต์ขอบทองพี่มันจะเป็นขอบขอบแบบขอบติดอยู่ที่ตัวน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด
เอออ๋อเออ
แต่อาจจะจำผิด
คุ้นๆอยู่ โอเค
ฮัลโหลทุกคนทุกคนอยู่ไหนกันเนาะ
แถวนี้ก็โล่งดีเหมือนกันนะเนี่ย
มาฆ่าพวกมึงทุกคน
โทเท มเกิดใหม่กูอยู่ไหนเนี่ยไอ้บล็อกที่แม่งเดินตามพื้นนี่แม่งกูแทบไม่ได้ขุดเลยเปิดแต่กล่อง
จริงกูก็เปิดแต่กล่องกล่องแม่งเหมือนมีบล็อกกล่องมันมีบล็อกอะมึงเอามาทำไมวะอยู่กับพี่ก็แหลกแหลกเปล่า
เออ เออนั่นแหละเอาไม้แบบน่าสนใจมากขึ้น
แหลกเหมือนเดิม
เออแหลกจริง เฮ้ยเหลือเวลาอีก1 นาที 30 วิเร็วเร็วเร็ว
อุ้ยยังไม่มีของยังไม่มีก็ไม่มีข้าวเลยอ่ะ
เรามีข้าวไหมเดี๋ยวเราให้ข้าวเดี๋ยวเราให้ข้าว
ข้าวไม่
ไม่ใช่กูให้แล้วกูแพ้เองเหลือเวลาอีก1 นาที 9 วิแล้วเว้ยเฮ้ยเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
สบาย
สบายเลยล่ะกูไม่มีของเหมือนมึงนี่
สบายสบา
ลมหายใจมังกรไม่มีประโยชน์กินก็ไม่ได้
ย มันปลาได้
ปลาได้
ฮะอาปลาทำไม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องไปปรุงยาก่อนพี่
ตอนนี้เหลือเวลาอีก40 วิแล้วแถวนี้แม่งโคตรโล่งเลยแล้วแม่งไม่มีกล่อง drop ติดอยู่บ้านแล้วมีซีเลย
ไม่ ไม่มีเลย
คืออย่างน้อยผมชนะอย่างหนึ่งอะเอา
อย่างหนึ่งคืออะไร
อา อาจจะไม่ใช่ PVP
มีอีกอย่างเดียว
แล้วอย่างหนึ่งคืออะไร
เอา
ก็หัว
แข่งกี่อย่างเนี่ยพี่เบิร์ดเหมือน <laughs> แข่งสองอย่างอะผมก็บอกไม่ใช่
<laughs>
PVP
อ๋อโอเค
เหลืออะไร
ว่ามันต้องเจอประมาณสแต็กหนึ่งแน่เลย
10 9 8 7 6 5
พี่ผมบอกพี่แกนไปว่าพี่แกนได้ของง่ายมากก็
4 3 2 1หมดเวลาเรียบร้อยครับทุกคนก็อาแกนเอาข้าว6
แกเอาไปใส่แล้วใช่ไหม
อันไปนี่เอาไป อ่ะลืมนั่นแหละอ่ะทุกคนเอาของ quest มาใส่กล่องนี้นี่กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้ใส่ไปเลยของ
เอาวัดกล่องเลย
quest ผมได้มา17
อ่ะ
อันต่อไปของใคร
พี่ประมาทผมเกินไปอ่ะพี่ประมาทผมเกินไปอ่ะพี่ประมาทผมเกินไปอ่ะ
บอย
<laughs>
ไอ้บอยมึงพูดกับกูสิเอ้า
กูจะบอกอะไรให้นะไข่มึงคิดว่าแค่นั้นมึงเยอะใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะ
แล้วมึงอ่ะ
กูทิ้งไปหมดละ
อ่ะดู <laughs>
อ่ะมึงก็ใส่มาสักทีสิ
กูทิ้งอันที่กูเป็น quest ไปทิ้งไปแล้วกูไม่มี
มึงได้อะไรนะกูลืม
ได้บอกอิด
อ๋อบล็อกอิด
ไอ้บอกเนี่ยไอ้บอกเนี่ยแล้วกูเผลอทิ้งไป
พี่โง่เลยครับ โอเคก็ถือว่านะไข่ก็ชนะไปจริงๆอย่างที่มันบอกนะครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปนะครับเป็นศึกสู้ของพวกเรามาทุกคนก็จัดของให้เรียบร้อยเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะให้คนที่1กับ2อ่ะสู้กันเป็นศึกแรกและ3กับ4สู้กันคนศึกสุดท้ายโอเคไหมก็หมายความว่ากลัวสู้กับไข่ก่อนส่วนบอยก็สู้กับแกนนั่นแหละโอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้พี่แกนก็บอกว่าอยากสู้กับพี่บอยก่อนโอเครออะไรนะครับโอเค2คนที่พร้อมหรือยัง
มันก็
เอาละผมละ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มนะ1
แล้ว
2เริ่มได้เริ่มเลยสู้เลยโอเค
มาดิมา
ยังไงครับยังไงครับ
ก็ดีกว่า
ผมว่าบอยอาจจะชนะป่ะเชียร์ใครเชียร์ใครใครเชียร์ใคร
อ่าตียังไม่โดนเลยอ่ะ
เออ
ยังจุดไฟ จุดไฟเหรอ
โอ้โห
กู
บอย
เอ๊ะ
กูไม่ได้คิดเป็นเชฟมึงอ่อนให้อ่ะ
เอ้ยจุดไฟ
อะไร
โอเคจุดไฟ
อ๋อ
ไม่ได้จูดมันไฟไหม้เอง
อ๋อโอเค
ไอเองไงพี่ถือปิ้นอยู่
แต่ประเด็นคือไอ้แขนมีโทเทมทุกคนอาจจะยากหน่อยถ้าพร้อมแล้วก็1 2เริ่มได้ครับมาเริ่มแล้วไอ้ใครปามา อ๋อไอ้ธนูสีทองคือมันจะเห็น
พี่ ธนูทำอะไรไม่ได้
ไอ้ ไข่มึงตีอะไรของมึงมึงตีอะไรของมึง
เยอะโดน หัวโคตรใหญ่อะโคตรบังอะ
กูลืมถอดหัว
บังวิสัยทัศน์
เดี๋ยวกูลืมถอดหัวกูก็ว่าอยู่หัวอะไรของมึงวะ
<laughs>
เอ้ยเอ้ยหมวกเอ้ยหมดเลยเท่าไหร่ใส่แล้วใส่แล้วกูลืมถอดหัวกูขอโทษ ไข่กับกูนะที่มึงพูดหัวกู มึงตายไปมึงตายไปเอ้ย
เออเอาดิเอ้ยไข่มี10 วันอ่ะไข่มี10 วันอ่ะ
เออ ไอ้ เย้
อ๋อ
เย้กูชนะเว้ย
มึงดีใจอะไรมึงดีใจอะไรกูยังมีโทเทมอีก100 วัน
อ้าว อ่ะ
อะไร
โอเคครับเดี๋ยวต่อไปเป็นศึกของเรากับพี่บอยนะครับผมบอยพร้อมยัง
แล้วละ
ถ้าพร้อมแล้วก็1 2เริ่มได้มาเลยเริ่มแล้ว
เฮ้ยมันเก็บเอชาร์ได้ผมเลย
เอา กูลืมไปกูมีโล่ดีกว่า
อะไรโล่มึงกันอันนี้กูไม่ได้
แล้วไงแล้วไงแล้วไง
อะไร อะไรอะไร
แล้วมึงอะไรล่ะฮะมึงอะไรมึงอะไร
อะไร อะไรอะไรอะไร
ธนูไปกิน
อะไรเก่งมาจากไหน
เอาโอ๊ย
เก่งมาจากไหนเก่งมาจากไหน
เมื่อคนเก่ง
เก่งมาจากไหน
มาสู้กัน
มึงเก่งมาจากไหน
เก่งกับมึงไง
มึงเก่งมาจากไหน อะไรหรออะไรหรอมี
ใครให้กินใครให้กิน
กูมี10กว่าลูก
ใครให้กินใครให้กินใครให้กินฮะใครให้กินไอ้
มาแล้ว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 
ระเบิด สู้นานเกินจนคนรอกันไม่ไหวไอ้พวกมึงคนเดียวเนี่ยมึงรู้ตัวไหมเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวกินเบอร์ข้างหลัง
เฮ้ยมันเล็งพี่บอยเล็งพี่บอย
อ้า ย
ไม่แดกไม่ได้แดก
หลังเป็นห่วงข้างหลังข้างหลังเป็นห่วง
พี่บอยเอาเลยพี่บอย
เอามาดิมาดิมาไอ้เอามา
เอ้ยลงหลุมลงหลุม
ไล่กูตกรถ
มาดิ
เอ้ยลงหลุม
อ้า ว เอ้ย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 ชิบหายแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า รอดอยู่รอดอยู่
มึงเหลือกินกูเนี่ยฮะ
กูเหลือ5ลูกสุดท้ายแล้วมึงเหลือกี่อันเองชิบหาย
ตัวได้เป็น10 วัน
มึงเสกมาเยอะกว่านี้ได้ไหมเนี่ยมึงเสกแค่นี้มึงเสกเลยกูของ creeper เยอะ
ไม่ได้เสกมันเกิดเองมันเกิดเองพี่เห็นสปาพี่พื้นไหม
อ๋อ อ้าย อ้าว
เรียบร้อยสวยพี่ดี
ก็
เอ้ยไม่ใช่สวยพี่บอยสวยเยี่ยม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 
ทุกคน
แกจะมาสู้ฉันอย่างงั้นเหรอ
ผมมีอะไรบอกเราใช้เวลาสู้ไปทั้งหมด8 นาทีเพื่ออะไรวะ
เมื่อกี้นะมึงต่อกูได้ยาวถ้ามึงกินอ่ะ
เหมือนแบบว่ากูรู้อยู่แล้วว่าแบบกูแพ้กูก็พยายามเข้าใจปะ
ดูดิดูนี่ดิทีมันดูนี่เราดูนี่แล้วดูนี่ดูนี่
โอ้ย อะไรโอ้โหตัวเดียวเยอะไป
กู
โอเคแพ้ก็แพ้ว่าโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เราก็แพ้กับพี่บอยไปส่วนสู้ไข่แล้วก็ชนะไข่ไปนะครับ
มึงดูดิ
ส่วนพี่บอยก็สู้ชนะสู้แกนเนาะส่วนหาของแล้วก็ไข่ก็ชนะไปนะครับส่วนผมได้ที่2พี่แกนได้ที่3ส่วนพี่บอยได้ที่สุดท้ายเนาะ
โอเคผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดและ subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description เหมือนเดิมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย